แต่ถ้าเกิดมีการชี้แจงว่าเงินที่โอนไปทั้งหมด 12 ล้าน2แสนบาท ซึ่งรวมถึงใบนี้ด้วย 6 ล้านบาทเป็นเงินของวัดนาป่าพงถูกไหมฮะอาจารย์เบียร์แต่การบริจาคเนี่ยเป็นบริจาคของผู้หญิงคนหนึ่งที่บริจาคให้ส่วนตัว 6 ล้านบาท อันนี้ถือเป็นเงินของวัดนาป่าพงหรือเปล่า
มันต้องดูกันถ้าบริจาคแต่แรกมันต้องไปถามวัตถุประสงค์เนาะเจตนาว่าเขาถวายเพื่อส่วนตัวหรือถวายเข้าวัด เพราะว่าการถวายมันมี2กองแล้วกองหนึ่งคือเข้าวัดกองหนึ่งคือถวายเจาะจงพระอาจารย์
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เห็นที่เอกสารก็คือมันระบุชัดเจนว่าเงินที่เอาไปจัดตั้งเนี่ยเป็นเงินของวัด ซึ่งก็ต้องยืนยันตามเอกสารว่าเป็นของวัด เพราะฉะนั้นทีนี้มันก็ต้องไปไล่กันตามกฎหมายแหละว่าไอ้เงินก้อนแรกเนี่ยที่มันรับบริจาคเข้ามาเนี่ยนับว่าเป็นเงินวัดหรือเป็นบุคคล แล้วหลังจากเข้ามูลนิธิแล้วเนี่ยมันมาแปลงว่าเป็นเงินวัดหลังจากนั้นหรือเปล่า อันนี้ต้องถามทนายว่ามันจะเป็นแบบนั้นไหม
อืม
คือมันก็มีเรื่องซับซ้อนอ่ะคือเจตนาผมว่าคนที่เขาจะบริจาค มันคงต้องบริจาคเพื่อให้วัดไปทำกิจการตามนี้
ค่ะ
ถ้าแปลแล้วมันคงไม่ได้ถวายเป็นการส่วนตัว ถวายเพื่อวัตถุประสงค์ให้วัดไปตั้ง
สมาคม
มูลนิธิเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ผมว่ามันไม่มีประเด็นอะไรซับซ้อนที่เราจะต้องมาติดอกติดใจนั่นหรอกแต่เผอิญเวลาคนเขาจะเล่นงานเขาจะกล่าวหาเนี่ยอะไรที่บอกว่าเฮ้ยเอาเงินวัดไปแล้ว แล้วคุณโอนเงินวัดนี่ไปให้กับคนคนหนึ่งมันน่าจะผิดนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่จะมองแต่ในส่วนตัวผมเอาเจตนาเป็นเรื่องสำคัญ
โอเคค่ะ
ซึ่งภาษาพระเรียกว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิแปลว่า
เรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรม
ค่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวต้องลาอาจารย์อุทิศก่อนเดี๋ยวฉันมีอีกหลักฐานอีกสักหน่อยแต่ต้องลาอาจารย์อุทิศก่อนอาจารย์อุทิศอาจจะฝากอะไรไหม
ต้องไปวัดบวรสัมมนาก็สิ่งที่อยากจะฝากก็คือถ้าถามผมนะอันนี้ผมเอาตรงๆเลยคือผมแก้ปัญหาแบบพุทธศาสตร์ไม่เอาแบบนิติศาสตร์นะผิดมาตรานั้นแล้วจับอะไรเงี้ยไม่เอาเอาแบบรัฐศาสตร์ก็ไม่เอา พุทธศาสตร์ก็คือผมคิดว่ากลุ่มอาจารย์คึกฤทธิ์แล้วก็ใครต่อใครที่มีปัญหากับสีกาเนี่ยก็ใจเย็นลงแล้วก็เดือนอาจจะยังไม่ลงตัวกันอาจจะสักเดือนหนึ่งทอดระยะให้เย็นลงนะครับแล้วค่อยมีคนกลางที่ดีๆไกล่เกลี่ยก็คุยกันซะก็คือมันก็รู้แล้วร่วมกันทำมามันไม่ได้เป็นไปฟาสต์แท็กก็คุยกันด้วยเหตุผลแล้วก็ลงเอยกันก็ไม่ต้องไปฟ้องกันเอาเงินอะไรกันแล้วหรอกอะไรก็มาเคลียร์ตัวเลขกันด้านหลังเงียบๆคือผมคิดว่าถ้าคุยกัน คนคุยคอมลิงก์ก็จบเท่านั้นเองครับ
อืม
ผมคิดว่าหลายเคสที่ผมเห็นนะเคสที่ว่ายากๆแบบนี้ร้องเรียนมาที่ผมเยอรมันก็มีอีกที่หนึ่งนี่ผมยังไม่ได้เอาออกมานั่นเฉยๆแต่คิดว่าแต่ผมใช้วิธี
มีอีกเหรอฮะ
นุ่มนวลบังเอิญผมรู้จักผู้ใหญ่แล้วก็คิดว่าน่าจะจบได้ดีผมคิดว่าเคสนี้เหมือนกันครับ
ค่ะ
เนาะผมก็ฝากไว้เท่านั้นนะครับ
ค่ะได้เดี๋ยวอาจารย์อุทิศไปก่อนเดี๋ยวขออนุญาตเราคุยเรื่องหลักฐานอีกนิดเดียวให้จบนะคะแต่อาจารย์อุทิศต้องไป
ครับผม ได้ครับอาจารย์บรรชัยเป็นประธานก็ได้เนี่ย
วัดบวรนะคะค่ะ
ครับ ครับ มันแค่นั้นอ่ะ
ค่ะเอ้าคุณผู้ชมมีอีก3ใบจะได้ถามเรื่องกฎหมายอาจารย์วันชัยไปด้วยนะคะมีอีก3ใบใบแสดงเจตจำนงบริจาคสมทบกองทุนค่ะประเด็นสำคัญก็คือว่านายสอสาราที่ว่าที่มีชื่อในสลิปโอนเงินเนี่ยระบุว่าเป็นเจ้าหน้าที่หัวหน้าฝ่ายการเงินของวัดนาป่าพงและขอส่งมอบเงินนี้เป็นเงินบริจาควัดนาป่าพงให้กับทางด้านของคุณพลอยนั่นเองนะคะตอนแรกเนี่ยมีคำถามว่าเอ๊ะชื่อบริจาคเป็นชื่อบุคคลแล้วก็มีตาประทับของวัดอยู่ด้านล่างด้วยเนี่ยนะคะแต่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบอำนาจมาแต่ไม่ใช่ไวยาวัจกรโดยหลักแล้วเนี่ยทำได้ไหมเพราะเขามีข้อสงสัยว่าเอาเงินสดมาให้บุคคลโอนไปบริจาคเพื่อนิติกรรมอำพรางหรือฟอกเงินหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์
ผมว่าทำได้ เพราะการบริจาคเงินให้แก่วัดมันไม่จำเป็นต้องไปให้กับวัดโดยตรงก็ได้อาจารย์เบียร์ฝากเงินไปทำบุญวัดนาป่าพงหน่อยมันก็ได้ หรือทางนี้ฝากมาให้กับผมอาจารย์วันชัยทางวัดเนี่ยนะ รับเงินจากไวยาวัจกรมาให้อาจารย์วันชัยไปทำ1 2 3นี้จะมีหนังสือหรือไม่มีผมก็ว่าเรื่องแบบนี้ผมไม่ได้มองว่าเป็นการกระทำผิดกระทำถูกนะฮะแต่เผอิญคนอาจจะมองเห็นว่ามันเป็นตัวเงินเยอะ
อืม
แล้วก็อยู่ๆให้กับสีการวมแล้วเกือบ12ล้านเนี่ยแล้วก็จากนู่นจากนี้มันแปลงไปเป็นนู่นเป็นนี่ชักมีข้อสงสัยมีข้อสังเกตถ้าทางวัดก็ดีทางอาจารย์ก็ดีสามารถมีพยานหลักฐานหักล้างได้เหมือนที่เขาชี้แจงนะไม่ได้มีอะไรซ่อนเร้นมากไปกว่านี้นะ ผมว่าเขาไม่น่าจะมีอะไรนะ
อืม
ในส่วนตัวผมนะ
ค่ะ
ที่เป็นบุคคลภายนอกแล้วนั่งมองนะเว้นไว้แต่ใครจะมีหมัดเด็ดอะไรซึ่งเรายังไม่รู้
อืม
เพราะเวลาเราเป็นทนายจริงๆเนี่ยบางครั้งข้อมูลเนี่ยมันมาเปิดเผยภายหลังเพราะฉะนั้นผมจึงอยากให้ฟังคนกลางคือตำรวจ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องถ้าเขาตรวจสอบข้อมูลครบถ้วนทุกกระบวนความทั้งซ้ายขวาหน้าหลังหมดแล้วเนี่ย ก็สามารถจะฟันได้ว่าอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยผิดหรือถูก
ประเด็นสำคัญค่ะเอาหน้าเพจเส้นเงินมาอีกก่อนที่เราจะจบแล้วเนี่ยนะจะสรุปประเด็นแล้วค่ะ หน้าเพจเส้นเงินในการโอนคำถามงี้ค่ะอาจารย์เบียร์มันมีคำถามจากฝั่งของผู้เสียหายบอกว่าแล้วทำไมต้องทำให้ยุ่งยากตามเส้นเงินที่เราเห็นก็คือว่ามีการใช้เงินสดแล้วก็โอนเงินทางด้านของเข้าบัญชีของคุณพลอยเนี่ยฮะ4 ครั้งแล้วให้คุณพลอยโอนเงินจากบัญชีในประเทศไทยไปสมาคมที่เยอรมันคำถามทำไมไม่โอนตรงถ้ามีความบริสุทธิ์ใจจากวัดนาป่าพงเข้าตรงไปเลยที่สมาคมที่เยอรมนี
ก็ตอนนั้นสมาคมมันยังไม่เปิดเนาะ มันยังไม่มีสมาคมเพราะฉะนั้นเวลามันยังไม่มีสมาคมเนี่ยเราก็ให้เงินเพื่อให้คนไปเปิดสมาคมไงประเด็น
ค่ะ
คือมันต้องใช้ค่าใช้จ่ายค่าดำเนินการก็เลยจำเป็นต้องโอนเข้าคนที่มีความรู้ความสามารถในการไปเปิดซึ่งคนนี้เขาได้ไลเซนส์สัญชาติเยอรมัน
อืม
การจะเปิดสมาคมการจะเปิด มูลนิธิเนี่ยมันต้องอาศัยคนมีไลเซนส์
อืม
ที่เกิดในสัญชาตินั้นเขาก็คนนี้เป็นที่ไว้ใจ คนสามารถเปิดได้ก็ต้องเอาเงินไปกองไว้ที่คนนี้ก่อนเพื่อให้คนนี้เอาเงินไปดำเนินการเปิดซึ่งคนนี้ก็จะเป็นประธานในสมาคมนี้
ค่ะ
เขาก็เป็นประธานเลยเมื่อเป็นประธานสมาคมเสร็จปุ๊บต่อจากนี้เขาก็จะไปทำการเปิดมูลนิธิต่อ
อืม
ซึ่งคนที่เป็นประธานมูลนิธิก็คือพระอาจารย์คึกฤทธิ์
ค่ะ
ก็คือไล่ลำดับไปเพราะฉะนั้นเวลาเอาเงินไปเปิดเนี่ยมันไม่สามารถเอาเงินจากวัดโอนตรงไปให้สมาคมเพราะว่าสมาคมมันยังไม่ได้เปิด
อืม อืม
มันยังไม่มีบัญชีมันยังไม่มีอะไรรายละเอียดมันยังไม่มีการจัดตั้งก็เลยจำเป็นต้องเอาเข้าบุคคลคนนี้เพื่อไปเปิดอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้คือ
ผมคืออย่างนี้คุณเมย์ผมเชื่อว่าคุณพลอยเนี่ย
ค่ะ
รู้ข้อมูลตื้นลึกหนาบางดี
อืม
คุณพลอยเนี่ยถ้าเป็นไปตามเอกสารนั้นใช่ และถ้ามันไม่เป็นไปตามเอกสารเนี่ยคุณพลอยน่าจะรู้ว่าพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการของอาจารย์คึกฤทธิ์ในการฟอกเงินหรือเปล่า
อืม
และเป็นกระบวนการเพราะแน่นอนอาจารย์คึกฤทธิ์คงหวังถ้าแปลว่าในแง่ร้ายเนี่ยนะคงหวังว่าให้คุณพลอยซึ่งท่านสนิทและไว้วางใจเนี่ยพลอย
ค่ะ
ช่วยรับเงิน
อืม
และเอาเงินให้พระอาจารย์ที อย่างนี้ก็แปลว่าฟอกเงินจากวัดไปให้พลอยนะหรือไปในนามสมาคมแล้วจะเบิกมายังไงมาให้อาจารย์ พลอยเนี่ยจะเป็นพยานหลักฐานยืนยันตามเส้นเงินและข้อเท็จจริงนั้นได้
อืม
มากกว่าเอกสารที่ทำกันปรากฏต่อสาธารณะ
คราวนี้เนี่ย ทีมงานเอาสลิปนะคะสลิปกับทางด้านของไอเพจที่เราทำสลิป4ครั้งเนี่ยมันจะมีวันที่ดิฉันว่าน่าสนใจสำคัญตรงนี้เพราะว่าอาจารย์เบียร์บอกว่าจริงๆมันคือการโอนไปเพื่อให้จัดตั้งสมาคมเพราะสมาคมยังไม่ก่อตั้งถูกไหมคะแต่คราวนี้ถ้าดูตามวันที่นะสมาคมพุทธวจนะเยอรมนีก่อตั้งเมื่อ20 เดือนมิถุนายนปี 2017 ถูกไหมฮะ2017 มันพ.ศ.
พศ
2561 ไหม2561 คราวนี้เนี่ยสลิปใบแรกโอนเงินไปเมื่อ 26 เมษายน 2561 6 ล้านบาท อันนี้คือก่อตั้งก่อนก่อตั้งมูลนิธิถูกไหมฮะก่อตั้งมูลนิธิ 20 มิถุนาครั้งที่ 2 ก่อนก่อตั้งมูลนิธิ 1 วันคือ2 ล้าน 7 แต่ 2 ครั้งสุดท้ายเนี่ยมันหลังก่อตั้งมูลนิธิสมาคมแล้วค่ะขออภัยพูดผิดสมาคมเพราะว่าสมาคมก่อตั้ง 20 มิถุนายนแต่ครั้งที่ 3 โอนเมื่อ 4 กรกฎาคมปี 61และครั้งที่ 4 โอนเมื่อ 5 กรกฎาคมปี 61 คำถามก็คือว่าหลังก่อตั้งสมาคมแล้วทำไมยังมีการโอนเงินสดเข้าอยู่
รายละเอียดตรงนี้จะไม่แน่ใจต้องเช็คไปที่ทางทนาย
คือสมาคมเนี่ยเขาตั้งมาแล้วตั้งแต่ปี 60
สรุปว่า 2017 คือปี 60 ทั้งหมดแสดงว่าอันนี้ก็คือโอนก่อนก่อตั้งสมาคมปี 61
โอนก่อน
ครับเพราะฉะนั้นสมาคมเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
โอเค
ค่ะ
ก็ถามเลยว่าเอ๊ะผมก็ยังแปลกเหมือนกันว่าทำไม เราไม่สามารถโอนจากวัดเลยหรือบัญชีของวัดเนี่ย
อืม
ไปให้กับสมาคมได้โดยตรง
ค่ะ
ซึ่งตัวคุณพลอยแกก็อยู่ที่นั่นอยู่แล้ว
อืม
ทำไมต้องโอนให้แก่คุณพลอยเปิดบัญชีในประเทศไทย
ค่ะ
แล้วจากเปิดบัญชีในประเทศไทยเข้าสมาคม
มันดูยุ่งยาก
จากสมาคมแล้วถอน ซึ่งสลับซับซ้อนเหล่านี้ผมว่าคุณพลอยก็ดีตัวอาจารย์ก็ดี
อืม
จะรู้ข้อมูลหรือคนใกล้ชิดอาจารย์ก็ดีก็จะยืนยันข้อมูลได้
ค่ะ
ถ้าท่านไม่ได้มีซิกแซกไม่ได้มีอะไรซ่อนเร้นต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าไปได้
อืมอืม ค่ะ
แต่ทั้งหมดอย่างที่ผมยังยืนยันตั้งแต่ต้น ข้อมูลพยานหลักฐานต่างๆเหล่านี้มันมีพฤติกรรมซ่อนเร้นหรือซับซ้อนซ่อนเงื่อนตั้งแต่ต้นแล้วหรือมัน fast track อะไรที่มันผิดปกติอยู่แล้วเนี่ย
อืม
เพราะนั้นถ้าตำรวจตรวจสอบเส้นเงินทั้งฝ่ายวัด ว่าเอ๊ะมันผิดปกติทำไมทำอย่างนี้ นะฮะและทำไมทางนู้นเป็นอย่างนี้และคุณพลอยให้ข้อมูลที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อตัวท่าน
อืม
ก็อาจจะไม่ได้ฟังข้อมูลจากคุณพลอยด้านเดียวฟังข้อมูลจากเยอรมันต่างๆสอบแล้วมันอาจจะไม่เป็นอย่างทนายแถลงหรือทางวัดพูด
อืม
ผมว่าตรงนี้มันก็อาจจะ โดนข้อหา เป็นไปอย่างนี้ได้
อ่าค่ะ
ลึกๆก็น่าคิดเหมือนกันว่าการตั้งมูลนิธินั้นเป็นข้ออ้างหรือเปล่า
อืม
หรือเจตนาซ่อนเร้นจะยักย้ายถ่ายเทหรือฟอกเงินมากกว่า12ล้านหรือเปล่านั่นเป็นเรื่องที่คนสงสัยได้
ค่ะ
แต่ถ้าท่านพิสูจน์ว่าไม่ผิดก็คือไม่ผิดนะครับ
อืมค่ะซึ่งจริงๆของที่วัดมีไปก่อตั้งสมาคมหรือมูลนิธินอกจากที่เยอรมนีมีอีกไหมคะอาจารย์เบียร์พอ
น่าจะมีนะอาจารย์ไม่อันนี้ไม่รายละเอียดโดยไม่แน่ใจแต่โดยปกติพุทธวจนะเนี่ยก็จะก่อตั้งหลายที่ ในประเทศไทยก็จะมีเยอะต่างประเทศก็น่าจะมีหลายประเทศแต่ที่ที่มีปัญหาน่าจะเป็นที่นี่
อ๋อ ค่ะก็คือเราก็ฟังเหตุผลทุกฝ่ายอะเนาะสรุปว่าเรื่องของ ใบสลิปการโอนเงินที่ทำไมจะต้องมีการวุ่นวายเป็นเงินสดเข้าบัญชีคุณพลอยแล้วโอนไปต่างประเทศเนี่ยทางวัดเขาก็ชี้แจงบอกว่าเป็นเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีสมาคมยังก่อตั้งไม่ได้ก็ต้องมีการโอนเงินเข้าไปณจุดนี้เนี่ยนะคะแล้วก็ประเด็นสำคัญถ้าเป็นเงินของวัดต้องมีการชี้แจงทางสำนักพุทธถูกไหมคะต้องมีบัญชีรายรับไปจ่ายถูกไหมคะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปหาหลักฐานตรงนั้นมาถ้ามีการชี้แจงว่าเงิน12ล้าน2แสนบาทที่โอนมาให้คุณพลอยเพื่อไปสมาคมเนี่ยชี้แจงสำนักพุทธก็จบ
ใช่
ถูกไหมคะถูกไหมคะ
คือ ผมว่า เรื่องผลประโยชน์
อืม
อันเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีปัญหาของการขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์
อืม
ทุกที่ทุกแห่งทุกวัด
อืม
และสอง มีเรื่องผู้หญิงเข้ามาบวกกับผลประโยชน์เมื่อไหร่ ก็พังเมื่อนั้น
อืม
ผมไม่แน่ใจนะว่าอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยมีทั้งสองอย่างเข้ามาพัวพันทั้งเรื่องผลประโยชน์หรือคนมาหาผลประโยชน์จากท่านใครจะไปคิดว่าวัด ของพระอลงกตอาจารย์อลงกต
ค่ะ
ซึ่งทำเพื่อคน เอดอย่างเดียวเนี่ยกลับมีคนไปหาประโยชน์จากการเจ็บการป่วยนี้ผมนึกไม่ถึงนะ จนกระทั่งฝีแตกเนี่ยเรื่องนี้กรรมการพุทธวจนะเนี่ยมันไม่น่าเลย ที่จะใครมาหาประโยชน์ผมนึกไม่ถึงนะว่ามีเงินเป็น500เป็นพันล้านผมนึกไม่ถึงนะอาจารย์ เบียร์นึกไม่ถึงเฮ้ยมันเป็นขนาดนี้เลย พอมันมีอย่างนี้ขึ้นมาแล้ว วัดพระบาทน้ำพุก็ฝีแตกเหมือนกัน มันคงไม่ใช่เป็นเรื่อง เพียวเพียวเดียวเดียวในการเผยแผ่มันอาจจะกลายเป็นเรื่องทั้งธุรกิจและผลประโยชน์มีคนเข้ามาแสวงเผลอๆเท่าที่บางทีบางที่บางแห่ง เอาเงินวัดไปทำธุรกิจเพื่อประโยชน์ตนเอาเงินวัดทั้งที่ตัวเองมีส่วนพัวพันกับวัด ไปทำธุรกิจบ้านจัดสรรบ้างเปิดร้านอาหารเปิดวัดเหมือน ของวัดไร่ขิงอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องน่าสนใจว่าในส่วนของอาจารย์คึกฤทธิ์ที่เราเห็นว่าสุจริตบริสุทธิ์ แล้วก็เห็นว่าเป็นพระประพฤติดีปฏิบัติชอบนั้นเบื้องหลังจริงๆมันจะใช่แบบที่อื่นบ้างหรือเปล่า